คือไปไปจนจนคนอเมริกาบอกว่า you รู้ไหมว่า you อ่ะ ไปเที่ยวในในอเมริกามากกว่าฉันคนอเมริกาที่อยู่มาจนถึงป่าน
แล้วอ่ะต่อต่อคราวนี้ไปถึงบ้านแล้ว เริ่มทำงานชีวิตชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะทั้งชีวิตการทำงานการกินอยู่แล้วก็แบบการเรียนการได้เจอเพื่อนอะไรเงี้ยทุกอย่างเลย
อืม ก็ก็ตอนนั้น พอเราเข้าไปถึงที่นั่นอ่ะเราลงตัวละกับตารางงานก็คือ เอ่อ host แม่เราอ่ะเป็น เป็นทนายความส่วน host พ่ออะ ทำงานเกี่ยวกับพวกไฟแนนซ์ตอนนั้นเขาเขาอยู่ Deutsche Bank อะไรเงี้ยเออเราทีเนี้ยเนี่ย เขาก็ต้องไปสมัครเรียนอะไรเงี้ยซึ่งในในทุกขั้นตอนอ่ะ counselor ของเราอ่ะเขาเขา เขาก็จะเป็น consult ให้เราทุกอย่างเลยรวมถึงเราสามารถถามพวก au pair รุ่นพี่ที่เราเจอใน cluster ได้ตอนที่เราไป meeting อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะจัด meeting ประมาณแบบเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยให้เรามาเจอกันมาอัปเดตอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นอะเข้าไปปุ๊บ คนไทยอะเนาะก็ขี้เหงาแล้วก็แต่ก็น่ารักอะไรเงี้ยก็เริ่มมีเพื่อนคนไทยขับรถมาหาถึงบ้าน ก็คือเริ่มแบบพาไปมอใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเผื่อว่าขาดเหลืออะไรพาไปแบบ Asian market แบบ ไปไปกินอาหารไทยไปไทยทาวอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อที่จะไปหาซื้อพวกวัตถุดิบในการดำรงชีพเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่บ้านเนี้ยน่ารักอย่างหนึ่งก็คือ วันที่เราไปถึงอ่ะเขาก็มีรถเตรียมไว้ให้เราเลยหนึ่งคัน เป็นรถเหมือนกับรถสำหรับเราเลยเพื่อให้เราขับรถไปเรียนขับรถไปใช้อะไรเงี้ยเพราะว่ารถที่เราต้องใช้จริงๆอ่ะจะเป็นแบบ เขาเรียก Toyota Squire อ่ะเอาไว้สำหรับอันนั้นมันจะเป็นรถเหมือนเป็น four wheel เนาะคันใหญ่ๆแล้วก็มี car seat ครบสามอันก็คืออันนั้นเอาไว้เอาไว้เลี้ยงเด็กง่ายๆเอาไว้เลี้ยงเด็กแต่ว่ารถของเราเป็นตอนนั้นเป็น Toyota Camry อะไรเงี้ยอืมคือ รถเราเนี่ยสภาพดูดีที่สุดแล้วในบรรดาเพื่อนทั้งหมด แล้วเราก็เริ่มมีแบบ play date ก็คือเรามีการเอาเอาเด็กไปเล่นด้วยกัน เพราะเป็นออแพร์ไทยด้วยกันเนาะก็เลี้ยงเด็กด้วยกันเราก็เลยแบบนัดไป play date ที่ playground ของใน county อะไรเงี้ยที่ใกล้ๆอะไรเงี้ยเออเพื่อให้แบบเด็กรู้จักกันมีเพื่อนเล่นกันเพราะว่าเราเลี้ยงอ่ะ ที่อเมริกาจะ strict มากเรื่องการดูทีวีแล้วก็เรื่องแบบตารางของเด็กในแต่ละวันอ่ะเขาชอบมากกับการที่เราจะพาเด็กอะทำ activity ที่เป็น outdoor เขาถ้าสมมติว่าอากาศดีอย่างเช่นมันแบบพวกช่วงสปริงอะไรเงี้ย spring summer อะไรเงี้ยเราต้องพาเด็กออกไปที่ park อย่างเดียวห้ามอยู่ในบ้าน อย่างน้อยก็ต้องอยู่ backyard หลังบ้านไม่ห้ามอยู่ในบ้านห้ามห้ามดูทีวีเด็ดขาดคือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบ้านอื่นเป็นอย่างนั้นไหมแต่ว่าที่บ้านนะคือห้ามดูทีวีทีวีคือจะเป็นแค่ ที วี time ตอนเช้าตื่นมาตอนที่เป็นแบบ busy hour ตอนที่พ่อกับแม่เขาแต่งตัวจะไปทำงานแล้วเขาแล้วเด็กเราก็ต้อง get ready สำหรับเด็กที่จะไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสามารถอนุญาตให้เด็กอะ ดูทีวีได้เพื่อเพื่อเพื่อลดความวุ่นวายของพ่อแม่แล้วก็เราอะไรเงี้ยตอนที่เราแบบ
อืม
เตรียม lunch box ให้เด็กอะไรอย่างเงี้ยเออ กับ เอ่อหลังจากดินเนอร์ก่อนนอนก็ให้เด็ก calm down เนาะก็สามารถแบบเปิดการ์ตูนได้หนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็จะดูได้แค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงตอนเช้ากับหนึ่งชั่วโมงตอนก่อนนอนแค่นั้นเลย
อืม
บ้านอื่นไม่รู้เหมือนกันว่า strict ไหมแต่ว่าโดยส่วนใหญ่อะเห็นนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ strict เรื่องการดูทีวีมาก เพราะว่าแล้วพอไปเนี่ย เราตอนแรกเราบอกว่าเราไม่ได้คำนึงว่าเราเลี้ยงเด็กเยอะเนาะสามคน เพื่อนคนอื่นก็จะมีเลี้ยง baby คนเดียวก็อันนี้ง่ายมากเด็ก baby ก็คือจะนอนทั้งวัน เพื่อนก็จะดูว่างๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสามคนก็คือ
อืม
baby แบบ อ่อนๆเลยหกเดือนสองขวบและสี่ขวบ คนที่ไปโรงเรียนมีคนเดียวก็คือสี่ขวบผู้ชาย สองขวบกับ baby จะอยู่ติดตัวอยู่ติดเป็นแบบลูกลิงอ่ะอยู่ติดเราตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเหมือนกับ carry เขาไปทุกที่อย่างเช่นพาไป library ในระหว่างที่ ด้วยด้วยด้วยพี่เขาอะพี่ชายแมทธิวอะค่ะเด็กเด็กเด็กผู้ชายเนี่ยอยู่แบบ preschool เนาะเขาก็จะเรียนแค่สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งก็ไปรับแล้วไปส่งแปดแปดโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่งก็ไปรับกลับมาแล้วอะไรเงี้ยคือเวลาสั้นมากเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือเนี่ยอยู่กับเราเต็มเต็มเลยพ่อกับแม่เขาไปทำงานหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราปุ๊กกี้ปรับตัวเยอะไหมหมายถึงว่าเฮ้ยโดยแบบว่า background แล้วปุ๊กกี้ก็คือทำงานออฟฟิศมาก่อนใช่ไหมแล้วคราวนี้มาเปลี่ยนเลยคือมันเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะเราไม่ได้เป็นครูมาก่อนแล้วมามามาเป็นพี่เลี้ยงไงเออปรับตัวเยอะไหมตอนนั้น
อืม อืม เออเออ คือ ด้วยความ เหมือนไม่เยอะอ่ะเพราะว่าคิดว่า ชอบเด็กอยู่แล้วปกติชอบเล่นกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแค่ปรับตารางทำงานมากกว่านะ
อืม อืม
เราอ่ะตื่นเป็นเวลาเรารู้แล้วว่าเจ็ดโมงอ่ะเราต้อง ready สำหรับลงไปทำงานละ แต่ว่าอยู่ที่นั่นอ่ะบางทีเราแค่แบบล้างหน้าแปรงฟันแต่ว่าอีนี่คือด้วยความเป็นเด็กไทยเนาะอาบน้ำทุกเช้าเลยอาบทุกเช้าเลยฤดูอะไรก็อาบ <laughs> คือตื่นตื่นก่อน host mom เพื่อจะใช้ห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำจะแบบเป็นห้องน้ำรวมเนาะในห้องน้ำมันจะมีแบบแค่สองห้องอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
เราก็เราก็แบบตื่นมาแล้วก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำก่อนเลยใส่ชุดแบบเตรียมพร้อมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่อะชุดที่ใส่บ่อยๆอะคือป้ามากก็คือเป็นเหมือนชุดวอร์มอะ
อืม
เป็นแบบ เสื้อยืดกับกางเกงวอร์มทับผ้าใบอะซึ่งเป็นยูนิฟอร์มทุกวันเพราะว่าเราต้องแบบกระฉับกระเฉงอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้องซื้ออะไรเลยแบบไปที่นั่นอะไรที่เสื้อผ้าสวยงามเดียวไปก็คือไม่ได้ใส่ถึงบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะ เพราะมันไม่เหมาะกับ activity ของ you แน่นอนอะไรเงี้ย
แล้วมันอยู่ maximum ได้สองปีเหรอคะออแพร์เนี่ยหรือว่า
ใช่ใช่
อ๋อก็แสดงว่า happy มาก
ได้ maximum สองปี คือปีที่สองอ่ะมัน extend visa อัตโนมัติ
อ๋อ
จริงๆแล้วตอนที่เขาอนุมัติมามันจะเขียน เจ วัน Visa จะอายุแค่หนึ่งปีแต่พอเราไปอยู่ที่นั่นอ่ะมันเป็นแบบ เป็น exchange student อ่ะมัน extend ได้หนึ่งปีอัตโนมัติเราแค่แจ้งกับทางโครงการไปว่าเราจะอยู่ต่ออะไรเงี้ย อืม
ก็ตอนนี้ความมั่นใจเรื่องภาษาก็เริ่มมาแล้วใช่ใช่ไหมเพราะว่าอยู่อยู่ปีนึงอ่ะแสดงว่า
อืมอืม
host ก็ happy เราก็ happy อยู่ต่อจริงๆแล้วถ้า extend ได้อีกก็อาจจะอยู่ต่อใช่ไหมตอนนั้นอะ
จริงจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะเขาอ่ะ ก็บอกเขาแหละว่าจะกลับมาขอวีซ่าแล้วจะกลับไปอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เขาก็คือ welcome ให้เรากลับอ่ะคือเขาอยากให้เราอยู่กับเขาแบบ lifetime เลย
อืม
เออแต่เราเออเขาแต่เขารู้ว่าตอนเรามีแฟนอยู่ที่ไทยไงอะไรเงี้ยแล้วเราเราก็อยากกลับอะไรเงี้ย
อืม อ้าวมีแฟนอยู่ไทยแสดงว่าตอนอยู่นั่นคือไม่ได้แอวผู้อะไรเลยใช่ปะ เลี้ยงเด็ก
พลาดอะไรเงี้ย
จูงหมาทำความสะอาดเก็บตังค์อย่างเดียวเลยใช่ปะ
อืม อืม อืมเก็บตังค์อ๋อแล้วก็เที่ยวเที่ยวแบบเที่ยวเออเออถามว่ามีตังค์กลับมากี่บาทอะไม่มีนะเพราะว่าเที่ยวไปตั้งแต่สองเดือนแรกก็คือไปชิคาโก คือไปไปจนจนคนอเมริกาบอกว่า you รู้ไหมว่า you อะ ไปเที่ยวในในอเมริกามากกว่าฉันคนอเมริกาที่อยู่มาจนถึงป่านนี้ <laughs> คือไปแม่งทุกที่เลย
เราขอลาได้ไหม
ไปแบบไปชิคาโกไปลาสเวกัสแคลิฟอร์เนียฟลอริดาฮาวายนะอืมแบบ
เราเราไปนี่คือเราลาไปหรือว่า
อืมอืม
เราเอ่อไปช่วงเสาร์อาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยช่วงที่ไม่มีเรียนหรือยังไงคะ
ส่วนใหญ่จะลาไปเพราะว่ามันเป็นทริปที่แบบ เขาก็ให้เราเราเรามีเรามีพักร้อนเหมือนกันนะ พอเราก็เหมือนแบบเราก็อยู่ในระบบเหมือนกับลูกจ้างปกติอะที่เราก็จะมีพักร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอ่าแล้วพอปุ๊บกลับมากลับมาแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าได้ fulfill เนอะภาษาเราก็ได้ท่องเที่ยวเราก็ได้ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองแบบเอยดีขึ้นมา
อืม ใช่เพราะว่า
happy ขึ้นไหมคะ ไป
พอกลับมาต้องบอกว่า เราอะมั่นใจมากขึ้นที่เราจะแบบเดินเข้าไปในแบบ สมัครงานในบริษัทชั้นนำ <laughs> ของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นก็เลือก
อืม
เอ่อสยามมิชลิน
อืม
มันมีแบบ walk in interview อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แล้วเราก็ไปซึ่งตอนนั้นอะคู่แข่ง อู้เยอะมากเป็นแบบหลายร้อยอะเขาเปิดโรงแรมรับ walk in เลยอะอืม
ไม่ใช่แต่ปุ๊กชีชีชีจะดีกรีดีกว่าเพราะว่าชีเป็นชีได้เกียรตินิยมด้วย
อืม
อืมอืม
ชีได้เกียรตินิยมแล้วก็ เอ่อมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยรัฐอะไรอย่างเงี้ยฉันฉันคิดว่าชีชีก็ได้ได้ตรงนี้แล้วถ้าชีได้ภาษามาอีกฉันว่ามันก็ง่ายไง
อืม
ก็ชี
ไม่รู้นะนี่
ชีก็รู้ชีรู้ว่าชีขาดอะไรไงชีก็เลยไปเ
สมัยก่อน
อืม
อาภาษามาอะไรอย่างนี้สวยๆอ้าวไม่ได้เรียนมหาลัยด้วยกันเหรอคะหัวหน้า
อืม ใช่ เรียนมหาลัยเดียวกัน
เรียนด้วย
อ๋อ
ตอนนั้นคือสมัครบริษัทไหนก็ได้หมดเลยโคตรแบบ
อืม
ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับให้กับตัวเองอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
คืออย่างอย่าง อย่างที่เข้ามิชลินได้อะเราก็รู้สึกเราเราเปล่านิดนึงเพราะว่า เราเห็นละวันที่ walk in interview อะแม่งคนแบบหลายร้อยจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าแบบบริษัทมัน popular ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออ เพราะว่ามิชลินมันก็บริษัทใหญ่เนาะอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็อยู่เหมือนกับ top ร้อยอะก็คือใน top ร้อยของแบบบริษัทชั้นนำในประเทศไทยอะไรเงี้ย แล้วเราก็ผ่านสัมภาษณ์ครั้งนั้น แล้วก็ได้เข้าไปทำงาน ใน ในความแบบ ในแผนกนั้นน่ะคือเขารับผู้หญิงประมาณสองคน จากคนเป็นร้อยอ่ะแต่เราเป็นหนึ่งในสองที่ได้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยค่อนข้าง proud อะไรอย่างเงี้ยอืม หลังจากนั้นเราก็พอตอนที่เราเริ่มเปลี่ยนงาน เราก็ยังรู้สึกว่าการที่เราไปออแพรเราได้ภาษา ดีขึ้นน่ะ นำพาแบบ หลายๆโอกาสมาให้เราอะไรเงี้ย แล้วก็ไปอยู่เปลี่ยนไปอยู่ Unilever Unilever ก็เป็นแบบบริษัทแบบ เอฟ เอ็ม ซี จี แบบระดับโลกเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปจอยก็เป็นส่วนหนึ่งของ Unilever ก็ทำมาตั้ง ห้าปีอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ย้ายแล้วค่ะ <laughs> อยู่ เจ ที ไอ อืม
แต่ว่าเออเอาจริงๆก็คือพื้นฐานน่ะดีอยู่แล้ว ในด้านการเรียนและวิชาการที่เรียนมาเพียงแค่ตัวเองคิดว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษมันยังไม่ใช่ก็เลยไปเพิ่มเติมตัวเอง
อืม อืม อืมอืม
แถมยังได้ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีรายได้ด้วยในช่วงที่ไปฝึกภาษา แถมยังได้ท่องเที่ยวอเมริกาด้วยเนาะมันก็เป็นอีก
ใช่ ใช่ใช่
option หนึ่งสำหรับน้องรุ่นใหม่ที่เฮ้ยไม่ต้องจะลงทุนเยอะ
ถ้าถ้าแบบให้แนะนำสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่แบบอยากมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโดยส่วนตัวค่ะที่บ้านอ่ะไม่ เราอยากเราก็อยากเรียนเมืองนอกเหมือนคนอื่นแหละอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้า ในในสภาพเศรษฐกิจของทางครอบครัวอะไรเงี้ยมันไม่ได้ทำให้เราไปถึงจุดนั้นอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้เราอ่ะสามารถมีประสบการณ์ใช้ชีวิตในต่างประเทศ ได้แบบได้ภาษาได้การใช้ชีวิตคือมันเปิดมันเปิดโลกเราเหมือนกันเพราะว่า สิ่งที่เราได้กลับมามันเยอะมากเลยอะแล้วก็ไม่รู้สึกเสียดายเลยที่ไปแบบรู้สึกดีใจมากๆมันเป็นประสบการณ์แบบที่ดีมาก
แล้วก็ไม่ต้อง ลงทุนในเรื่องเงินมากขนาดนั้นด้วย
ๆไม่ต้องลงทุนใช่ไม่ต้องลงทุนผักเลยเพราะว่า อุ้ยจำได้ว่าวันนั้นที่ไปอะรู้สึกว่าเสียค่าสมัครค่าประมาณแปดพันมั้ง แล้วนอกนั้นเขาก็คือจ่ายให้เราหมดเลยเราหลังจากที่เราผ่านการคัดเลือกของเขาอะหลังจากนั้นก็คือ ไม่นอกจากมี pocket money พก พกไปด้วยแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าตั๋วไปตั๋วกลับเขาจัดการให้อยู่แล้วพอเราไปถึงปุ๊บ เราก็ได้ทำงานได้เงินอย่างเงี้ย
อืม